สวยจริงสวยจริงจังงังแม่สาวปากนังสวยจานสวยชั้บ แม่เห้อทำปากบุบมัมพี่ยับแลเน่งแม่ค้อนควับควับพี่ยับแลเน่งแม่ค้อนควับควับ อ่อ ออ เอย แม่เฮ้ย แม่เฮ้ย แม่สวยชั้บชั้บ ผิวขำตาดำผมหยักพี่บ่าวสำลักความสวยแม่เห้อนั่งลุกทุกท่าย่างหยับติดตาหนุบหนับน้องสาวปากนังติดตาหนุบหนับน้องสาวปากนัง อ่อ ออ เอย แม่เฮ้ย แม่เฮ้ย แม่สวยชั้บชั้บ บ้านน้องอยู่แค่ชายเลพี่เคตังเกจากเลท่าหลา ลากอวนตีอวนกระชับไม่ใจอีจับปลาสาวปากนังไม่ใจอีจับสาสาวปากนัง อ่อ ออ เอย แม่เฮ้ย แม่เฮ้ย แม่สวยชั้บชั้บ แรกก่อนพี่อยู่แหลมลุมลุกอย่าไปจุ่มพุกอยู่เลท่าหลาจวนต้องหลุดมือลดรับนี่แหละไซอีกลับมาอยู่ปากนังนี่แหละไซอีกลับมาอยู่ปากนัง อ่อ ออ เอย แม่เฮ้ย แม่เฮ้ย แม่สวยชั้บชั้บแม่เฮ้ย แม่เฮ้ย แม่สวยชั้บชั้บ สวยชั้บ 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 ชั้บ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  ชั้บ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  ชั้บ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 